สายให้มาจะยาวนิดนึง นี่น่าจะใส่ได้ ตั้งเวลาให้เรียบร้อย นี่ค่ะ มันจะยาวนิดนึง เนี่ยค่ะ มันจะยาว เดี๋ยวเราจะมาเลื่อนสายกันนะคะ ว่าสายแบบนี้เขาเลื่อนกันยังไง ถ้าคนไม่รู้ เดี๋ยวเราก็จะมาดูว่าเลื่อนกันยังไง เดี๋ยวเราก็จะบอกนะคะ สายออกมาก่อน สายออก แล้วก็ใส่ให้มันพอดีกับแขน โอเคค่ะ เดี๋ยวมาเจอตอนกันตัดสายกันนะคะ จะมีลูกศร สังเกตค่ะ มันจะมีลูกศรตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราใช้อะไรก็ได้ค่ะ แข็งๆแหย่เข้าไปตรงรูเนี่ยค่ะ มันจะมีรูให้ แหย่เข้าไปเลยค่ะ แล้วก็งัดแรงๆ ถ้าเกิดใครแน่นมากก็แน่นแรง ถ้าเกิดใครไม่แน่นมากก็งัดเบาๆ นี่ค่ะ มันจะหลุดล็อกออกมาแล้ว อย่างนี้นะคะ จะหลุดล็อกออกมา เนี่ยค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็เลื่อนไปค่ะ เลื่อนตามขนาดข้อแขนของเรา ว่ามันขนาดไหน เราวัดเอาไว้แล้ว <coughs> เราวัดเอาไว้แล้ว แล้วก็ ล็อกตามนั้นเลยค่ะ ไม่ต้องไปตัดนะคะ ในการรุ่นนี้สายแบบนี้ตัดไม่ได้ค่ะ แล้วก็ล็อกค่ะ ให้มันพอดีล็อกนะคะ แล้วกดลงไป ถ้าลงล็อกมันอ่ะ มันจะกดตรงป๊อก นี่ป๊อกละ ก็จะได้ขนาดนี้ค่ะ ล่นเข้ามานะคะ
ขนาดนี้
พอเราเลื่อนเสร็จแล้วเราก็ลองใส่ดูว่าเราใส่ได้ไหม นี่ ล็อกเข้าไป เนี่ยค่ะ มันก็จะหลวมนิดนึง นี่ค่ะ มันก็พอดี